กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ True Insider ครับอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะฮะว่าเราจะยังคงอยู่กับเรื่องราวของภาพยนตร์คุณผู้ชมครับในช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะเราอาจจะรู้สึกกันได้นะครับว่าเหมือนกับฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะอย่างช่วงนี้ที่ควรจะฝนตกชุกเนี่ยก็เหมือนจะอั้นๆร้อนแต่ฝนไม่ตกนะครับฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลบ้างร้อนขึ้นผิดปกติบ้างนะฮะปัจจุบันนี้ในกรุงเทพเนี่ยนะครับถ้าเกิดร้อนสัก 40-41 องศานี่เป็นเรื่องปกติไปซะแล้วนะฮะแต่ว่าแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงมากจริงๆอาจจะเป็นด้วยเรื่องของภาวะเรือนกระจกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลยมีการสร้างภาพยนตร์ให้เรียกสติของมวลมนุษยชาติเนี่ยนะฮะหลายเรื่องนะครับที่ผ่านมานะฮะวันนี้รายการ True Insider จึงได้ถือโอกาสนะครับรวบรวมภาพยนตร์ที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูจะได้ตามดูกันได้ถูกเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโลกเราได้พบภัยพิบัติต่างๆหลายครั้งหลายคราเลยทีเดียวค่ะทั้งสร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงสร้างความหวาดวิตกให้กับผู้คนถึงแม้จะยังไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับเป็นสัญญาณเตือนให้โลกของเราต้องเฝ้าระวังกันมากขึ้นเพราะทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดมาก่อนค่ะวันนี้ทางรายการของเราก็เลยขอรวบรวมภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับมหาภัยพิบัติต่างๆมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ มาเริ่มกันด้วยภาพยนตร์ Twister ที่ออกฉายเมื่อปี 1996 เรื่องราวของสองนักวิทยาศาสตร์ผู้ตามล่าพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์เพื่อหาข้อมูลในการสร้างระบบเตือนภัยจากพายุแต่ทว่าพลังของพายุร้ายที่พัดทุกอย่างให้พังราบเป็นหน้ากองก็ทำให้การทำงานครั้งนี้ของพวกเขาไม่ได้ราบรื่นแบบที่คิดเอาไว้ในตอนแรกเมื่อมนุษย์คิดท้าทายพลังอำนาจของธรรมชาติทุกอย่างเลยต้องเดิมพันด้วยชีวิตกับการต่อสู้กับพายุมฤตยูลูกนี้ค่ะ ต่อกันด้วยภัยพิบัติจากภูเขาไฟระเบิดกันบ้างกับภาพยนตร์ดันเตสพีที่ออกฉายเมื่อปี 1997 เรื่องราวของนักธรณีวิทยาที่เดินทางมาสำรวจภูเขาไฟในเมืองดันเต้และพบว่าภูเขาไฟลูกนี้กำลังใกล้ระเบิดเข้าไปทุกทีแต่ทว่าเมื่อเขาเตือนให้คนในอพยพกลับไม่มีใครเชื่อและแล้วเจ้าภูเขาตัวร้ายก็ระเบิดความโกรธออกมาพร้อมกับพ่นเถ้าถ่านและลาวาออกมาทำลายล้างเมืองดันเต้ทำให้นักธรณีวิทยาคนเก่งของเราต้องเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของนายกเทศมนตรีประจำเมืองที่ติดอยู่ในบ้านพักบนภูเขามรณะแห่งนี้ จะเป็นอย่างไรหากว่าโลกของเรากำลังเข้าสู่ยุคน้ำแข็งครั้งใหม่ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีคำตอบให้ทุกคนแล้วค่ะ The Day After Tomorrow เมื่อสภาวะโลกร้อนได้เป็นชนวนหายนะแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของภูมิอากาศโลกทำให้นักอุตุนิยมวิทยาโบราณได้สร้างโปรแกรมพยากรณ์อากาศขึ้นมา เขาก็พบว่าในซีกโลกทางเหนือกำลังจะเผชิญหน้ากับยุคน้ำแข็ง และลูกชายคนเดียวของเขาก็ติดอยู่ในมหานครนิวยอร์กทำให้เขาต้องเดินทางไปช่วยเหลือทันที ภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าหากในวันนี้เราไม่ดูแลธรรมชาติให้ดี ในวันพรุ่งนี้จะไม่มีอีกต่อไป และภาพยนตร์มหาภัยพิบัติธรรมชาติที่ทำออกมาได้อย่างน่าตื่นตะลึงที่สุด เราคงต้องยกให้กับภาพยนตร์เรื่อง 2012 วันสิ้นโลก ตามปฏิทินโบราณของชาวมายา ได้ทำนายเอาไว้ว่าโลกจะพบจุดจบ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2012 เจสัน เคอร์ติส และลูกอีก2คนที่กำลังอยู่ในระหว่างทางการเดินทางไปเยลโลสโตน เมื่อความลับของอโพคาลิปส์ที่แสนอันตรายถูกเปิดเผยทำให้เขาต้องปกป้องครอบครัวด้วยชีวิต จากภัยแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามิ และภัยธรรมชาติอื่นๆ เหมือนที่เผ่ามายันโบราณเคยว่าถึงวันแห่งอโพคาลิปส์เอาไว้ค่ะ และมาปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์เรื่อง The Impossible ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริง ย้อนรอยเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติที่ร้ายแรง และเศร้าสะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์บ้านเรา กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมสึนามิพัดถล่มชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2004 ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 5,000 คน สูญหายอีกกว่า 2,000 คน และบาดเจ็บนับหมื่นคน เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเบลลอนที่เดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่จังหวัดพังงา แต่แล้วในช่วงเช้าหลังวันคริสต์มาสสวรรค์บนดินก็แปรเปลี่ยนเป็นฝันร้าย เมื่อคลื่นยักษ์พัดถล่มแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ผู้คนในครอบครัวต้องต่อสู้ และทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด จากสถานการณ์แห่งความเป็นความตายครั้งนี้ไปให้ได้ และภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า ความรักความศรัทธาความหวัง คือพลังที่เอาชนะทุกสิ่งค่ะ
ดูอย่างนี้แล้วก็หลอนพอสมควรนะฮะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งจะเกิดแผ่นดินไหวนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นไปนะฮะก็คงจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือครับในการดูแลบ้านของเราหลังนี้นะฮะเพราะว่าโลกเนี่ยมันก็คือเป็นบ้านหลังแรกแล้วก็หลังเดียวนะครับมันไม่ใช่ว่าเราแค่ไม่ชอบแล้วก็จะย้ายบ้านเท่านั้นซะเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะครับเอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะของรายการ True Insider สำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังผมเลียวพุทธลาไปก่อนสวัสดีครับ